ร้านเพชรทองโกลวบาเล่จำหน่ายเครื่องประดับเพชรแท้พลอยแท้สินค้ามือสองหลุดจำนำงานเก่างานโบราณพร้อมใบเซอร์ใบรับประกันทางร้าน มีบริการส่งด่วน Ems และลงทะเบียนรับประกันถึงมือท่านอย่างปลอดภัยหายห่วง พิกัดร้านแม่กลองสมุทรสงคราม นัดรับได้ที่ Globalecaffe กทมรับได้ที่เจเจมอลล์จตุจักร
สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งนะคะกับตอดเพชรทองโกบาเล่นะคะ EP นี้เป็น EP ที่ 110 กันแล้วนะคะ เพื่อนๆ พี่ๆ สามารถกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ ได้จากช่องที่อยู่ข้างล่างนี้เลยค่ะ หรือแอดไลน์เพื่อนๆ QR code นี้นะคะ หรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ 0627892151 นะคะ พร้อมแล้วรับชมสินค้ากันได้เลยค่ะ รายการที่ 1 จี้พระพิฆเนศเนื้อโลหะกรอบนาค 38% ความยาวรวมตะขอ 4.2 คูณ 2.8 เซนติเมตร ราคา 11,000 บาท จี้พระพิฆเนศเนื้อโลหะกรอบนาค 38% ศิลปะที่ผสมผสานความงามและพลังแห่งปัญญา เติมพลังศรัทธาและความสำเร็จให้ชีวิตด้วยจี้พระพิฆเนศที่โดดเด่นไม่เหมือนใคร ตัวจี้ทำจากโลหะคุณภาพเยี่ยมประณีตด้วยกรอบนาคแท้ 38% เพิ่มความสง่างามด้วยการออกแบบที่ละเอียดละออทุกมิติมาด้วยขนาดกระทัดรัด ความยาวรวมตะขอ 4.2 คูณ 2.8 เซนติเมตร พอดีสำหรับใส่ติดตัว เสริมสิริมงคลในทุกโอกาส พระพิฆเนศองค์แห่งปัญญา สัญลักษณ์ของความสำเร็จและการเริ่มต้นมิติใหม่ที่ดี เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการเสริมพลังความคิดสร้างสรรค์การเรียนรู้และการดำเนินชีวิตอย่างมีเป้าหมายล้อมด้วยกรอบนาค 38% ความหรูหราที่ลงตัว เพิ่มความเงางามที่ดึงดูดทุกสายตา จี้นี้ไม่เพียงแต่เป็นเครื่องประดับที่สวยงาม แต่ยังเป็นเครื่องรางที่เต็มไปด้วยความหมายและพลังแห่งความเชื่อ พร้อมเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตที่นำคุณไปสู่ความสำเร็จในทุกๆด้าน ให้จี้พระพิฆเนศเป็นสื่อกลางแห่งพลังบวกและความเจริญรุ่งเรืองในชีวิตคุณ สนใจสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ LINE @GoGoValley หรือ Facebook ได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ รายการที่ 2 จี้ทราวดีแก้วน้ำเงิน ทรงถังเบียร์บ้านเชียง ขนาด 17 มิลลิเมตร ทองคำ 75% น้ำหนักรวม 8.2 กรัม ห้อยลูกปัด 5 สี ความยาวรวมตะขอ 4.5 คูณ 1.75 เซนติเมตร ราคา 15,500 บาท จี้ทราวดีแก้วน้ำเงินทรงถังเบียร์บ้านเชียง ทรงคุณค่าแห่งประวัติศาสตร์และความงามร่วมสมัย ยุคทราวดีประมาณพุทธศตวรรษที่ 12-16 สะท้อนรสนิยมเหนือระดับด้วยจี้สุดพิเศษที่รวบรวมความงดงามจากสองยุคสมัย ทั้งศิลปะโบราณและการออกแบบร่วมสมัย จี้ทราวดีแก้วน้ำเงินทรงถังเบียร์บ้านเชียงคือผลงานที่เลอค่าและเต็มไปด้วยความหมาย แก้วน้ำเงินแห่งทราวดีงานโบราณสื่อถึงพลังแห่งความสงบ ความลุ่มลึกและการปกป้อง เสริมความหมายดีๆให้แก่ผู้สวมใส่ ประดับด้วยทองคำแท้ 75% กรอบทองคำสุดหรู น้ำหนักรวมทั้งสิ้นรวม 8.2 กรัม ช่วยเพิ่มความสง่างามและมูลค่า ด้านล่างประดับลูกปัด 5 สีตัวแทนแห่งธาตุทั้ง 5 ที่สมดุล พลังแห่งธรรมชาติที่ส่งเสริมความสุขความสำเร็จและความมั่นคงในชีวิต มาด้วยขนาดกระทัดรัดแต่ทรงพลังความยาวรวมตะขอ 4.5 เซนติเมตรคูณ 1.75 เซนติเมตร พร้อมน้ำหนักเบาสวมใส่ง่ายเหมาะทั้งในวันธรรมดาและโอกาสพิเศษ ผลงานศิลปะที่มีชีวิตได้รับบันดาลใจมาจากทรงถังเบียร์บ้านเชียง เอกลักษณ์ของวัฒนธรรมโบราณ ถ่ายทอดผ่านชิ้นงานที่ผสมผสานเทคนิคชั้นสูงและความละเอียดละออ จี้ชิ้นนี้ไม่ใช่เป็นแต่เพียงเครื่องประดับแต่ยังคือเรื่องราวของประวัติศาสตร์และศิลปะของความหมายที่ล้ำลึก พร้อมเพิ่มคุณค่าให้กับทุกช่วงเวลาในชีวิตของคุณ จี้นี้มีรอยตำหนิบางส่วนตามกาลเวลานะคะ สนใจสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ LINE @GoGoBale หรือ Facebook ได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ